ต้องปกป้องดินแดนแห่งแสงเอาไว้ให้ได้ความดิบเถื่อนในตัวผมมันไม่ได้หลับไปหรอกนะ มันเบิกตาเป็นประกาย อยู่ตลอดเวลานั่นละ เฮ้ยจ้า หลังการต่อสู้บนดาวเคราะห์บลิซาร์ดบลิซาร์ดหรือบลิซาร์ดเขาเขาเรียกอะไรกันมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิถ้างั้นงั้นก็ต้องพูดดิไหนไหนลองฟังลองฟังบนดีกว่ามีละข้างบนเขาพูดมาครั้งหนึ่งพอดีเลยเนี่ยหลังการต่อสู้บนดาวเคราะห์บลิซาร์ด เวลาผ่านมาระยะหนึ่ง นับจากวันนั้น พวกแอบโซลูเทียนก็ไม่มาปรากฏตัวอีก สถานการณ์คงสงบไปสักพักละมั้ง ฮะไม่หรอก ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมหมัดอสูรมายาคอสโมถึงถูกเรียกว่าเพลงหมัดอวกาศแห่งตำนานอะไรของมึง ไม่หรอกนะครับ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมหมัดอสูรมายาคอสโมถึงถูกเรียกว่าเพลงหมัดอวกาศแห่งตำนานน่ะ มันไม่ลงอ่ะเดี๋ยวนะขอตัดคำหน่อย โอเคไป ไม่หรอกแล้วเข้าที่เดิมจ้ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมหมัดอสูรมายาคอสโมถึงถูกเรียกว่าเพลงหมัดอวกาศแห่งตำนาน แห่งตำนาน แห่งตำนาน เฮ้ยหมายความว่าไงอ่ะ ไอ้ทีทีงงๆกว่านี้หน่อย เออเฮ้ยหมายความว่าไงอ่ะ เออเอ้าเฮ้ย ผมสาบานว่าต้องมีพลังที่ไม่แพ้ใครแล้วก็ ต้องปกป้องดินแดนแห่งแสงเอาไว้ให้ได้ ความดิบเถื่อนในตัวผมมันไม่ได้หลับไปหรอกนะ มันเบิกตาเป็นประกาย อยู่ตลอดเวลานั่นละ เฮ้ยยา เฮ้ย ยา เริ่มเลย ยา เฮ้ยยา เดี๋ยวนะขอขอฟังเริ่มเลยแล้วเข้าขอขอขอพี่ฟังซาวนิดนึง โอเคเอาใหม่เริ่มเลยแล้วเข้าจ้ะ ยา จ้า เอาใหม่ที่มันไม่ดีมันไม่ดีว่ะเอาที ยา จ้า ก็ สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับพี่มีอะไรจะฝากกับน้องๆที่กำลังที่จะเข้ามาสู่ในวงการ นักพากย์นะครับใหม่เก่ายังไงก็แล้วแต่ใช้ได้ประโยชน์เหมือนกันหมดคือการดูคน ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเขาจะเป็นหัวหน้าหรือจะเป็นเอ่อ เจ้าของงานหรือว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามแต่นะครับใน สภาวะแบบนี้นะและสังคมแบบนี้ น้องๆต้อง สกรีนให้ดีนะครับแยกให้ออกว่าคนไหน ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ และคนไหนปากร้ายใจดี แยกให้ออกนะครับแยกสองคนนี้ให้ออก บางคนก็อาจจะพูดจาคุณโอ้โหรูปหน้าปากจมูกครับครับครับผมโอ้โหจ้าน้องจ๋านู่นนี่นั่นแต่น้ำใจเขาอาจจะฆ่าคุณอยู่ข้างในอยากจะฆ่าเขาอยู่ข้างในถ้าเขามีปืนเขาชักยิงโป้งขึ้นมาเนี่ย เขาทำได้นะ ไอ้คนพวกนี้ แต่บางคนเนี่ยเขาด่าคุณไอ้ หยาบคายต่างๆนานาโอ้โหนู่นนี่นั่น แต่เขาอยากให้คุณดี ในใจเขาเนี่ยไม่มีความคิดร้ายกับคุณเลย คุณต้องแยกให้ออกนะ คนสองจำพวกนี้วันนี้พี่ฝากเอาไว้เพราะว่ามันอันตรายจริงๆกับสังคมทุกวันนี้ นะครับก็ ฝากเอาไว้อันนี้นอกเหนือจากการพากย์ให้ดูคนไปด้วย สิ่งที่คุณได้ก็คือในหนังที่คุณดูเนี่ยมันจะมีคนพวกนี้อยู่ เอามันมา หยิบมันมาเทียบเคียงกับชีวิตประจำวันของคุณแล้วมันจะได้ประโยชน์มากขึ้นกว่าการที่จะเป็นนักพากย์ ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ อย่าลืม นะครับถ้าชอบคลิปของพี่ กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอยากจะให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ ทำได้พี่จะทำนะครับ แต่พูดตามตรงพี่อยากจะ ส่งพลังบวกให้กับน้องๆทุกคน จงจำเอาไว้ ห่าง คนปากร้าย เอ้ยไม่ใช่ ห่าง คนปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ จงอยู่ใกล้คนปากร้ายใจดีเอาไว้ ฝากไว้แค่นี้ รู้เรื่องกระเบื้องแตกรู้เรื่องกระเบื้องแตก